ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคลิปการเล่นเกม Soccer Manager 2022 อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปหัวข้อเกี่ยวกับ การต่อสัญญานักเตะภายในทีมนะครับว่าเราสามารถทำได้ยังไง แล้วก็ทำจากช่องทางไหน การต่อสัญญานักเตะ ต่อได้ตรงจุดไหนบ้างนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เพื่อนๆคอมเมนต์ถามมาใน ช่องทาง YouTube นะครับว่าพี่ครับรบกวนสอนหน่อยนะครับ การต่อสัญญานักเตะนะครับ จริงๆ ผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับแนวนี้เนาะแต่ไม่ได้เจาะลึกนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นการเจาะลึกโดยตรงเนาะเกี่ยวกับการเข้าไปหาต่อสัญญานักเตะของสโมสรเรานะครับ นี่ที่ถามมานะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ พี่ครับสอนต่อสัญญานักเตะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปให้นะครับวันนี้นะครับโอเค เจาะจงเฉพาะการต่อสัญญานักเตะทีมเราอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค แล้วก่อนรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้ง2ช่องทางหลักนะครับ ทั้งเพจ Facebook อ้นเกมครับที่คอยสตรีมเกม Soccer Manager 2022 เป็นหลักนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ CKJS Channel นะครับ ฝากติดตามทั้ง 2 ช่องทางไว้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้จะเป็นการสอนต่อสัญญานักเตะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำแล้วนะฮะมีปัญหานะครับ นักเตะไม่ยอมต่อสัญญายังไงเนี่ย ผมมีคลิปเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ผมคลิปให้ดูนะครับ ส่วนใครที่คอมเมนต์มานี่เดี๋ยวผมจะ ทยอยทำคลิปให้นะครับ เพราะว่ามีหลายคลิปนะครับ ที่คอมเมนต์มาเนาะติดค้างก็เกี่ยวกับคลิปแผนการเล่นนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าแผนการเล่นที่เพื่อนแนะนำมาเวลาผมมาใช้นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งครับนี่นะครับ ก็สำหรับใครที่ ต่อสัญญานักเตะแล้วมีปัญหานักเตะไม่ต่อสัญญานะครับ ก็สามารถลองเข้าไปดูที่คลิป Soccer Manager ของช่องทางผมได้นะครับ EP ที่56 นะครับ แก้ยังไงนะครับ ผู้เล่นไม่สนใจที่จะต่อสัญญาและเจรจากับคุณอีกต่อไปนะครับ สามารถเข้าไปดูคลิปนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเกิดใครต่อสัญญาแล้ว นักเตะขึ้นว่าไม่สนใจที่จะต่อสัญญานะครับโอเค EP ที่56 นะครับ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค ต้องบอกกันว่าอันนี้จะเป็นเซฟที่ผมเล่นทางด้านแมนยูนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะ เพราะว่าเซฟ2เซฟ3ผมหายนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เซฟนี้นะ 1.4.4 นะครับ เพราะว่าเซฟเก่าผมเนี่ยที่ผมเล่นจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆนะครับ พอมาเล่นเซฟนี้รู้สึกโดยส่วนตัวรู้สึกมันเล่นยากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ผลงานไม่ดีเลยนะครับ ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางเลยนะ ทั้งเพจ Facebook เกมแล้วก็ YouTube CKJS Channel นะครับ ส่วนเรื่อง ประวัติความเป็นมาในการเล่นแมนยูผมฤดูกาลนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้แผนที่แท็กติก เพื่อนๆส่งมาให้นะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปให้นะครับโอเคสำหรับ คลิปนี้นะก็จะเป็นการต่อสัญญานักเตะนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเล่นนะครับ เลือกทีมแล้วนะเลือกสโมสรเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรามาจัดการเกี่ยวกับสัญญานักเตะก่อนก็ได้นะครับ นี่นะฮะ มันจะมีอยู่ 3 ส่วนนะครับ ก็คือผู้เล่นชุดใหญ่นะครับ first team ต่อมาครับ อันนี้คือผู้เล่นชุดสำรองนะครับ ทีมสำรองของเรานะครับ ต่อมาครับเป็นผู้เล่นที่สโมสรนะครับของเราปล่อยยืมให้กับสโมสรอื่นใช้งานนะครับ ซึ่งทั้ง 3 หัวข้อเนี่ยสามารถดูสัญญาได้หมดนะครับ มาที่หัวข้อแรกครับผู้เล่นชุดใหญ่นะฮะ นี่นะครับผมขออนุญาตจัดเรียงตามค่าพลังนะครับ ประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นสังเกตที่ด้านขวามือครับเขาจะบอกจำนวนทีมชุดใหญ่จะมี 25 คนใช่ไหมครับ ใกล้ๆกันครับจะเขียนว่า general ครับ general นี่หมายถึง ข้อมูลนักเตะต่างๆ ทั่วไปค่าพลังพลังแฝง info นะครับ info หมายถึงพวก ที่บอกเกี่ยวกับสถานะนักเตะตอนนี้ ประกาศขายไหมประกาศยืมไหมนักเตะอารมณ์ไม่ดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับว่ามีคนมาขอซื้อหรือเปล่านะครับ อายุมูลค่าค่าตัวนะความฟิตอารมณ์แล้วก็ทีมเคมีนะครับ ให้เรากดตรง general ครั้งแรกครับ กดครั้งแรกมันจะเป็นสถิตินะครับ ว่านักเตะคนนี้ลงสนามไปแล้วกี่นัดนะครับ ยิงได้กี่ประตูแอสซิสต์หรือยังนะครับ ได้ man of the match เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ AVP หรือว่า เรตติ้งเฉลี่ยนะครับ ได้เท่าไหร่นะฮะใบเหลืองใบแดงอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกด ให้มันเรียงได้นะ อย่างเช่นผมจะกดว่านักเตะคนไหนในทีมผมเนี่ย ยิงประตูได้เยอะที่สุดนะครับ ให้เราเอานิ้วมากดที่คำว่า GS ครับ หรือว่า Go นะฮะ นี่ครับ กดครั้งแรกมันจะเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งมันจะเรียงจากมากไปหาน้อยครับทำแบบนี้ ทุกหัวข้อนะครับ ใครอยากจะรู้อะไรก็กดแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งในทีมผมตอนนี้ ผู้เล่นที่ยิงเยอะที่สุดนะครับ จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ไม่ใช่นูเนสนะฮะ เพราะว่านูเนสที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ โอเค ต่อมาครับ ก็จะเป็น contract นะฮะ ก็คือหน้าสัญญาที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีอายุนะครับ ค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์บอกนะฮะ มูลค่าผู้เล่น สถานะผู้เล่นแต่ละคนนี่ใครอยู่สถานะไหน Key Player First Team Player Rotation อะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาครับจะเป็น Contract หรือว่าสัญญานักเตะคนนั้นนะครับ ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่นะ แล้วก็อันสุดท้ายครับจะเป็นสัญญาสุดท้ายที่นักเตะคนนั้นจะหมดลงนะครับ เขาก็จะบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะ บอกได้หมดเลยครับ มีตั้งแต่ 3 ปี 15 เดือนนะครับ ต้องบอกว่า อันนี้ผมได้ต่อไปบางคนแล้วนะ เหลือบางคนที่ผมไม่ได้ต่อนะครับอ่ะ พอมาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เราเอานี้ไปกดที่ contract ครับ มันจะเรียงจากน้อยไปหามากก่อนนะฮะ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งมันจะเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ เราจะหานักเตะที่สัญญาใกล้หมดใช่ไหมครับ เพื่อต่อสัญญา ให้เรากดที่ contract ครับ ให้มันโชว์จากน้อยไปหามากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ คริสเตียโนโรนัลโดก่อนเลยนะฮะ อันนี้สัญญาจะหมดแล้วครับ อายุ37ปีนะฮะ ผมจะกดต่อนะครับ นี่ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ retire นะ off season เนี่ย หมายถึงว่านักเตะคนนี้ อาจจะแขวนสตั๊ดออกจากเกมไปนะครับ แต่อีกเคสหนึ่งก็คืออาจจะแขวนสตั๊ดจากสโมสรเรา แต่ว่าไปอยู่สโมสรอื่นนะครับ ในกรณีที่อายุยังไม่เยอะนะ ประมาณสัก 30 35 เนี่ย บางคนก็ขึ้นว่า retire จากซีซั่นนี้แล้วนะครับ บางทีการ retire ของนักเตะบางคนในเกมเนี่ยอาจจะเป็น retire หายจากเกมไปเลย คือแขวนสตั๊ดจริงๆนะ กับนักเตะบางคนก็คือ แขวนสตั๊ดกับสโมสรเรา แต่ว่าไปอยู่กับสโมสรอื่นครับ ถ้าเกิดใครเจอเคสแบบนี้ ก็ลองประกาศขายดูก็ได้นะ เผื่อจะมีใครมาขอซื้อนะครับผมยกตัวอย่างลองจะขายโรนัลโดดูเนาะ โอเค เพราะเขาจะ retire อยู่แล้วนะครับประกาศขายไป แต่อันนี้ไม่ประกาศขายไม่ได้ครับ เพราะว่าบอร์ดบริหารไม่ให้ขายนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครเจอแบบนี้ นักเตะจะ retire ลองประกาศขายดูนะถ้าประกาศขายได้แสดงว่านักเตะเนี่ย จะไปอยู่สโมสรอื่นได้นะครับเราก็จะได้นักเตะคนนี้ขายไปแล้วได้เงินมาเข้าสโมสรนะครับแต่ว่าเขาไม่ต่อสัญญากับเราหมายความว่าเขาอาจจะแขวนสตั๊ดกับสโมสรเราแต่ไปอยู่กับสโมสรอื่นนะครับในกรณีที่นักเตะคนนี้ไม่ได้แขวนสตั๊ดหายไปจากเกมจริงๆนะครับโรนัลโดผมต่อไม่ได้นะเป็นปีสุดท้ายของเขาแล้วนะครับขายไม่ได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับลุคชอ นี่เป็นนักเตะที่ผม ทำการซื้อขายเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไปอยู่ลาซิโอนะครับแต่นี่มันไม่ได้โชว์นะฮะสถานะนะครับผมลองดูสถานะของลุคชอให้นะครับ มันไม่โชว์นะจริงๆผมประกาศขายเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค สมมติต่อมานะผมจะไม่ต่อลุคชอนะเพราะว่าลุคชอผมประกาศขายให้ลาซิโอไปแล้วแต่ผมมันไม่ขึ้นโชว์ในนี้นะครับ ว่า นักเตะคนนี้มีสถานะที่เราขายให้กับทีมอื่นไปแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะผมยังไม่ต่อนะครับ มาที่นักเตะครับ อองโทนี่มาซิยาลนะครับก็ กดเข้ามาที่นักเตะนะครับกดที่ Action นะครับแล้วเข้าไปที่ Offer New Contract นะครับ ต่อสัญญานะครับในกรณีแบบนี้นะนักเตะเขาบอกว่านักเตะคนนี้รับค่าเหนื่อย basic อยู่ที่ 157,500 ต่อสัปดาห์นะครับสัญญาจะหมดวันที่1นะครับปี 2023 นะครับนี่นะฮะ JUL นะครับ ผมแปลให้ดูนะก็คือสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่นะครับ โอเค นี่นะครับ ได้รับค่าจ้างค่าพื้นฐานอยู่ที่ 157,500 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ และมีการทำสัญญาถึงวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะฮะ ไม่ต้องการหารือเรื่องสัญญาฉบับใหม่ในขณะนี้นะครับ ตัวแทนระบุว่าผู้เล่นจำเป็นต้องมีค่าธรรมเนียมการลงนามนะครับ 370,000 นะครับ นี่นะฮะหากอยากได้สัญญาใหม่ของนักเตะคนนี้นะครับ ในกรณีแบบนี้ครับมันจะเข้าเงื่อนไขที่ผมเคยบอกเพื่อนๆว่าให้ไปดูคลิป EP ที่ 56 นะครับ เพราะว่าปัญหาแบบนี้ก็คือนักเตะไม่ได้แจ้งเรามานะว่านักเตะต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มที่เท่าไหร่นะครับ ก็ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ลองไปดู EP ที่ 56 แล้วก็คือค่อยๆเพิ่มค่าเหนื่อยสมมุติเขารับอยู่ 150,000 ใช่ไหมครับเราก็ลองเพิ่มไปสัก 180,000 ถ้าเขายังไม่ต่ออีกขึ้นแบบเดิมอีกนะฮะ ก็ลองเพิ่มเป็น 200,000 หรือค่อยๆขยับ เงินเดือนต่อสัปดาห์เขาขึ้นไปนะครับแต่ดูว่านักเตะคนนี้เราต้องการใช้จริงหรือเปล่าในฤดูกาลหน้าหรือว่าไม่ใช้ก็คือประกาศขายก็ได้นะครับไม่ต้องเสียเวลาไปต่อสัญญานักเตะพวกนี้นะครับ อันนี้นะครับผมไม่ได้ต่อนะครับเพราะว่านักเตะไม่ได้แจ้งค่าเหนื่อยมานะครับ ต่อไปครับ เป็นทางด้านเตอร์เลสแล้วกันนะครับ กด action ต่อสัญญาครับ เคสนี้ก็คือเคสนักเตะเนี่ย สัญญาเหลือ15 เดือนเท่ากับอองโตนี่มาซิยาลนะครับแต่ว่านักเตะคนนี้ ระบุนะครับว่าสัญญาฉบับใหม่ของเขาเนี่ยเขาต้องการอยู่ที่สัปดาห์ละ 127,500 นะครับปกติเขารับอยู่ที่ 121,500 นะครับ โอเค แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมในการเซ็นสัญญานะครับ 4 ปีอยู่ที่2ล้าน7นะครับ ก็คือนอกจากค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ที่เพิ่มขึ้นและของนักเตะคนนี้เราต้องเสียในการเซ็นครั้งนี้นะครับ2ล้าน7เงินเขียวเราก็จะหายไปนะครับ สถานะสัญญาก็คือ rotation นะสถานะนักเตะนะครับ สัญญา 4 ปีนะครับ นี่นะครับ วันที่1ถึง2025นะฮะ นี่แล้วก็กดนี่ครับเขาต้องการแค่นี้ใช่ไหม127,500นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ค่าจ้างเท่าที่เขาต้องการนะครับ อย่าให้น้อยกว่านะให้มากได้แต่อย่าให้น้อยนะครับ แล้วก็สถานะนักเตะพยายามอย่าไปลดนะ ว่าให้เป็นอย่าพยายามอย่าลดให้มันต่ำกว่า rotation นะพูดง่ายๆถ้าเกิดเราลดไปปุ๊บ เพิ่มค่าเหนื่อยแต่ลดเนี่ยบางครั้งนักลดสถานะนักเตะบางครั้งนักเตะจะไม่ต่อนะครับแล้วก็กด confirm ไปครับ เรียบร้อยนะฮะยกตัวอย่างการต่อนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่แน่ใจนะว่าทีมผมจะได้ไปต่อหรือเปล่านะเพราะว่าทีมผมฟอร์มไม่ค่อยดีนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ลองต่อสัญญาดูก็เราวันนี้เราก็เจอเคสนะครับ เคสที่นักเตะจะ retire นะครับ อย่างโรนัลโดนะฮะ แขวนสตั๊ดออกจากเกมหรือเปล่า ถ้ายังไม่แขวนสตั๊ดออกจากเกมนะครับ แต่ว่า retire กับสโมสรเราลองประกาศขายดูก็ได้นะครับ เคสโรนัลโดนะแขวนสตั๊ดนะครับ อีกคนนึง ลุคชอนะครับ อันนี้ก็นักเตะเขาขออยู่ที่ 187,500นะครับ ต่อสัปดาห์นะฮะเพิ่มขึ้นจาก 165,000นะครับ แต่ว่า ลุคชอเนี่ยผมยังไม่ต่อสัญญานะเพราะว่าผมเพิ่งขายกับอาซิโอไป แต่ว่าตรงนี้เขายังไม่ได้เห็นนะว่าอาซิโอเนี่ยเป็นทีมที่ติดต่อมาอยู่นะครับ แต่ผมเนี่ยขายไปแล้วนะ ผมไม่ได้ว่าทำไมนักเตะยังไม่มีข้อความการย้ายไปหรือว่าขึ้นสัญลักษณ์TB ตัว info นะว่านักเตะคนนี้ได้ทำการตกลงย้ายให้กับ อาซิโอช่วงเดือนไหนของฤดูกาลหน้านะครับประมาณนี้เนาะก็เลยยังไม่ต่อนะครับ สำหรับออนซนี่มาซิยาวนะครับ การต่อสัญญากับเขานี่นะครับ ก็จะเป็นเคสที่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะฮะนักเตะไม่สนใจก็คือค่อยๆเพิ่มค่าเหนื่อย ที่เขารับปัจจุบันนะ โดยที่เราไม่ต้องรู้นะครับเขาต้องการเพิ่มเท่าไหร่แต่เราค่อยๆเพิ่มนะครับค่าเหนื่อยที่เขาต้องการสมมติเขาต้องการอยู่150,000นะครับ ปัจจุบันที่ค่าเหนื่อยเขาได้นะเราก็อาจจะเพิ่มเป็น170,000 190,000หรือว่า200,000ก็ค่อยขึ้นนะแล้วดูว่านักเตะจะต่อที่สัญญาที่เท่าไหร่ก็ก่อนอื่นดูด้วยนะครับว่าเราจะใช้หรือเปล่าถึงค่อยต่อนะครับนี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อสัญญานักเตะนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปในคลิปนี้ได้นะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร แนะนำมาคอมเมนต์ได้นะครับถ้าผมทำแล้วผมก็จะแชร์ไปให้ในคอมเมนต์ให้เพื่อนๆเข้าไปดูใน YouTube ช่องผมนะครับแต่ถ้าทำแล้วเพื่อนๆยังไม่เข้าใจหรือต้องการแบบเจาะลึกแบบนี้นะฮะเฉพาะหัวข้อหัวข้อนี้ข้อเดียวนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็จะหาเวลาทำให้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปผมต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ